วันนี้นะคะเราก็จะมาเฉลยแบบทดสอบนะคะ ตัวนี้เป็นข้อสอบเข้าม.1 อันนี้เป็นแบบลักษณะข้อสอบที่ ค่อนข้างจะแนวไปทางยากนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นแนวที่แบบว่าเราไม่คุ้นเคยเท่าไหร่ แต่ว่าเราก็ฝึกไว้นะคะ อย่างข้อที่1 Daniel <clears throat> went to restaurant with his father last week นะคะ ดูตรงที่นี่ก็รู้เลย last week ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบมันจะต้องเป็นกริยาช่องที่ 2 นะคะ ข้อที่ถูกก็คือ order นะคะ ก็เป็นแบบว่าเป็นช่องที่ 2 คือมันเป็นกริยาที่เป็น verb ที่เป็นอดีตนะคะ ทีนี้ข้อที่ 2 which one is correct เขาถามว่าข้อไหนถูกนะคะนี่เราก็มาดู ข้อที่ถูกก็คือข้อ A นะคะ Manager is trying to improve นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นลักษณะที่เป็นประโยคที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ ข้อ B ผิดเพราะอะไร เพราะว่าประโยคในรูปปัจจุบันนะคะ มันก็ไม่สามารถที่จะใช้ came ได้ นะคะ แล้วก็ข้อ C ก็คือ เป็นรูปประโยคพหูพจน์นะคะ มันจะต้องใช้ are ก็คือใช้ is ไม่ได้ ข้อ D นะคะ is not come ผิดหลักไวยากรณ์นะคะ มันไม่สามารถใช้กับ yesterday ได้ โอเค number three ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 คำตอบที่ถูกก็คือข้อ B เป็นประโยคในรูปแบบของ present perfect tense นะคะ มันก็จะเป็น have has นะคะ บวก verb ช่อง 3 นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ลูก have has have บวก verb ช่องที่ 3 เป็นประธานกริยา have เป็นช่องที่ 3 ก็เป็น been นะคะ ตัวนี้ข้อที่ 4เป็นประโยคที่เชิงขอร้องแบบสุภาพนะคะ เพราะฉะนั้นคำที่ขอร้องแบบสุภาพนะลูกจะต้องจำไว้ว่าคำว่า could could จะสุภาพมากกว่าคำว่า can นะคะ เป็นข้อ D ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 เขาบอกว่าเขาจะต้องหา preposition of time เป็นคำบุพบทที่บอกเวลาโดยมี holiday เป็นการบอก เพราะนั้นคำว่า holiday นะคะ จะต้องใช้กับคำว่า on this holiday นะคะ อย่างอื่นใช้ไม่ได้ โอเค number six ข้อที่ 6 นะคะ สิ่งที่แตกต่างกันนะคะ ก็คือการเลือกประเภทของ adjective และก็ adverb นะคะ ที่มาอยู่ในช่องแรกเป็น adjective แล้วก็จะมีคำขยายคำว่า rain ก็ถึงช่องที่ 2 ถึงเป็น adverb นะคะ เพราะนั้นข้อที่ถูกก็คือข้อ C นะคะ heavy แล้วก็เป็น carefully นะคะ ต่อไปข้อที่ 7 ช่วงแรกๆจะเป็น grammar ที่แบบค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไร ก็เราแบบว่าเราฝึกทำไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยเรียนย้อนข้อสอบนะคะ ก็จะมีสอนให้ในเรื่องของรูปการใช้ประโยคอีกเหมือนกันนะคะ ข้อที่ 7 ข้อที่ถูกก็คือ B have to นะคะ ประโยคอยู่ในรูปปัจจุบันที่มีกริยาอยู่แล้วก็คือ finish นะคะ มันมีตัวนี้อยู่แล้ว เพราะนั้นต้องเอากริยาช่วยเข้ามาก็เป็น to เชื่อมเป็น have to นะคะ ต่อไปข้อที่ 8 ข้อที่ถูกก็คือข้อ D dog เพราะว่าประโยคที่อยู่ในรูป passive voice นะคะ ในอดีต เนื่องจาก Sam เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วนะคะ passive voice ตัวนี้จะเป็นแบบ was were บวกกริยาช่องที่ 3 นี่นะคะ โอเค ต่อไปข้อที่ 9 โอ้ ข้อสอบอาจจะแบบยากนิดนึงสำหรับเด็กๆป .6 นะคะ ทีนี้ข้อที่ 9 นั้นเฉลยข้อ A ต้องการเติม preposition of time เป็นบุพบทที่บอกเวลานะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นข้อ A เขาบอกว่าซึ่งแบบเวลา 9 โมงอะนะคะ 9 p.m. and นี่ตัวนี้ก็คือ 10 p.m. นะคะ รูปแบบประโยคก็คือทำงานตั้งแต่ 3 ทุ่มนะคะ 3 ทุ่มในวันทำงานแล้วก็ถึงบ้านก่อน 4 ทุ่มนะคะ โอเค number 10 ข้อที่ 10 เฉลยข้อ D waiting นะคะ เป็น present continuous tense มันก็จะเป็นประธานบวกverb to be นะคะ เป็นประธานบวก verb to be แล้วก็มาบวกกริยาเติม ing นะคะ ต่อไปข้อที่ 11 แจ็คสนทนากับทักทายแนะนำตัวเองนะคะกับเอดิสัน เพราะนั้นเขาแนะนำตัวเองกลับไปประโยคที่ถูกต้องก็คือ It's pleasure to meet you แปลว่ายินดีที่ได้รู้จักนะคะ ตัวนี้นี่อันนี้คือบอกว่าเราจะต้องจำเพราะว่าเขาบอกว่า Hi, my name is Jack, nice to meet you เพราะนั้นเอดิสันบอก I am Edison, It's pleasure to meet you นะคะ คือแบบว่าเป็นแบบยินดีที่ได้รู้จักคุณเช่นกันนะคะหรือว่าแบบปกติแล้วเราจะเห็นว่า nice to meet you too นะคะ อันนั้นก็เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าข้อสอบในอีกเลเวลนี้นะคะ อาจจะแบบมีประโยคคำศัพท์อื่นที่จะยากขึ้นกว่าเดิมนิดนึง เพราะนั้นก็ให้เราจำเป็น pleasure pleasure แปลว่ายินดีที่ได้รู้จักนะคะ pleasure ต่อไปข้อที่ 12 บท